ครับก็อยู่กับผมนะครับ Namo seven-four ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคย วันนี้ เวลานี้เรามาในเซิร์ฟเวอร์ของ 468 นะฮะ เซิร์ฟนี้ก็เซิร์ฟเวอร์เก่าพอสมควรนะ พลังเรา 28 ล้าน อ๋อ 28 ล้าน อ๋อ
この俺にでかい態度さえと。
อันนี้คือทีมหลักนะผมแต่ถ้าผมเอาตัว UR ใส่ก็พลัง 8 ล้านได้ พลัง 28 ล้านได้นะครับผม แต่ก็ใส่เป็นคอนะ ก็รอคอเด็กมาผม คอเด็กมาเดี๋ยวจะมาแทนยุ่งนะ <coughs> โอเคครับ ก็ ID นี้ ผมจะทำการดองตั๋วนะ ดองตั๋วดำไปสุ่มเจ้าตัวจักรพรรดิเด็ก UR นะผม โอเค ตัวละครผมก็มีประมาณนี้ครับผมโซนิกนะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
โซนิกพลัง
見逃してやってもよかったんだがな。
จะเกือบ 7 ล้านละ แบบนี้นิดหน่อยก็น่าจะ 7 ล้านได้ครับ ลองมาอัพตอนนี้นะ ลองมาปรับแต่งดู ได้ HP ลองอีกครั้งหนึ่งได้ HP เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ 7 ล้านแล้วนะครับผม โอเค ก็มีตัวละครเจ้าโซนิกแล้วมีตัวละครแฟลชประกายแสงครับ
この俺にでかい。戦う前から負けていたんでは何度やっても結果は変わらんぞ。
ด้านโซนิกความเร็ว 864 นะ เลือด 3 ล้านครับผม พลังโจมตี 780,000 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงนะ ติเอาเฉพาะ 3 ดาวนะครับผม ก็ต่อไปที่แฟลชประกายแสงก็ passive 1 ทุกตัวนะผม
この
UR ผม passive 1 ทุกตัวนะ
この
แฟลชประกายแสงตัวนี้ กดไปก่อน อีกนิดเดียวจะ 5 ดาวแล้วนะครับผม แฟลชประกายแสงตัวนี้ก็ 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงเหมือนกันนะ ถ้าทำได้ผมก็จะ 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง อุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาวเหมือนกันครับ ก็ speed อยู่ที่ 566 นะ เป็นรองโซนิกนิดหนึ่ง เพราะว่าอุปกรณ์ความเร็วเราก็ต้องแยกกันนะ
戦この俺にでかい態度さえ取ら。
ประมาณนี้ผมสำหรับอุปกรณ์แฟลช อุปกรณ์การ buff พวกนี้ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้ดีครับผม ไปคัดมานะ โอเค ไปที่ Atomic ครับ พลัง 5 ล้านนะ ของก็ประมาณนี้ผม จริงๆ
これは我の戦闘AI の性能テストでもある。
จะใส่ G4 แทนนะแต่ว่า ถ้าไปเจอคอจากพระเด็ก G4 มันแทบทำอะไรไม่ได้นะผม Atomic ของก็ประมาณนี้นะ โจมตีล้วนนะ Atomic นะ ก็พลังโจมตีอยู่ที่560,000นะ น้อยกว่าแฟตนิดหนึ่ง นะ ความเร็ว428นะครับผม
いい動きだ。
บัวลอสคอดอกตอนนี้นะ
さすがに強いな。
ก็เดี๋ยวในอนาคตจะเปลี่ยนเป็นคอจากพลาสติกละ ก็ เอามาปั้นไว้เป็นคอเฉยนะ ของก็ไม่ได้สุดอะไรครับผม ของก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายอะ โอเค ต่อไป Mosquito Girl อ๋อให้ดูสแต็กบัวลอสก่อนบัวลอสผมพลังโจมตี 2,700นะ
いい動きだ。さすがに強いな。
เลือด2ล้าน ยุงพลังโจมตี260,000ผมเลือด1,800,000ก็ ไม่มีอุปกรณ์เฉพาะนะ บัวลอยก็ไม่มีผมอะตอมิกก็ไม่มีนะ อุปกรณ์ยุงก็ น่าจะเปลี่ยนจากโจมตีเป็น HP มากกว่านะ ผมไม่แน่ใจว่า ยุงมันต้องใช้ HP หรือโจมตีนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาผม คนดู2คนผมก็ดีใจแล้วนะผมดูด้วยใจจริงๆนะ
この世界の支配者になるんだ。
เกวินก็อุปกรณ์เฉพาะ2 ดาวเหมือนกันนะผมเกวินก็เน้นโจมตีไปนะ
人間を超越した怪人として。
เพราะว่า เอาไว้เหมือน เอาไว้ไล่เตะ ไล่ตีเฉย ไล่เตะเฉย ส่วนใหญ่ก็ตายก่อนได้อันติ
こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
ต่อมากระบองเหล็กครับผม ตัวนี้ก็เลือด3,100,000 พลังโจมตี360,000ความเร็ว432ครับผม กระบองเหล็กนี้ไม่ได้อาวุธเฉพาะ3ดาวผม แต่มี HP ความเร็ว HP โจมตี HP เปอร์เซ็นต์นะครับผม ของก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก นี่ก็อัตราครีนะฮะ ของก็ดีอยู่
これは我の戦闘AI の性能テストでもある。
มาที่จีโฟผม เอาไว้เฉพาะ3ดาวผม เพราะว่าจากกิจกรรมกิลรอบนั้นนะ อันนี้ก็โจมตีโจมตีครับผม ก็ ในอนาคต ถ้าผมได้ราชาทะเลเล็กมานะฮะ
あなた不快だから死んでか。
อาจจะเอาของจีโฟให้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องรอดูอีกที แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะจัด UR นะ ก็จะเป็น
怪人どもが大量に湧いて出ている。
เจ้าตัวอัศวินจักรกล ระดับ UR นะครับผม
しかし
ก็เตรียมของไว้ให้แล้ว เนี่ย HP ตาคิ HP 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 เปอร์เซ็นต์ HP โจมตีเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันไม่มีของเดียวนี้แล้ว นี่ก็ HP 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 ของก็ เดี๋ยวนี้ต้องไปฟาร์มเพิ่มนะ ก็ประมาณนี้ผม ครับ อัศวินจักรกล UR ที่ผมจะทำในอนาคตนะ
これは我の戦闘。
ต่อมาก็เป็นตัวละครปกติของโซนิก
この俺にでかい態度さえ取らなければ
นี่ก็5ดาวนะ
見逃してやってもよかった。俺に今日の俺は
ตัวละครปกติเลย
昨日より強い。
<coughs>
あなた不快だから
ก็ในอนาคตเราจะได้ราชาทะเลเล็กเอเดราบวก
死んで構わない。
แล้วก็ได้ ทางด้านของเจ้าจักรพรรดิเอเดราบวกเหมือนกันนะครับ
何それ、くだらないな。
ก็เอา UR ด้วยแล้วก็เอาเอเดราบวกด้วยนะจักรพรรดิ ตอนนี้ก็ตัวม่วงมี164ใบ เอ้ยตัวดำมี164ใบตัวม่วงมี0ใบ0ใบ66ใบ อยากได้ฟินิกแมนนะผมแต่ไม่รู้จะได้ไหม ได้มาก็ ก็รอทำอีกอะเพราะว่ายังไม่ได้ ราชาทะเลลึกเลยนะ แล้วรหัสนี้ ID นี้ก็อันดับพลังก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม เนี่ยผมอันดับดาวก็โอ้ ด่านก็ 1,200 ดูความสุดแกร่งก็ 1,036 นะ ส่วนใหญ่อันดับพันนะผมแต่ว่ากิวอันดับที่3นะผมกิว Google TH นะ โอเคครับ ก็
趣味でヒーローをや
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วผมสำหรับ
趣味でヒ
รหัสนี้นะผม เดี๋ยวเอาวันนี้นิดนึง เราเรียกมา 12,000 วันนี้ ผมก็เล่นบ้างเลิกเล่นบ้างนะแต่ก่อนแต่
この俺にでか
จะพยายามเล่นทุกวันทุกเดือนนะผม
この世界
เพื่อที่เราจะเอา
こんなに強くなったんですもの。
เป็น top ได้ top ร้อยอะ
この俺。
ได้ top หลักร้อยอะนะ ยังไม่อยากอยู่ top พันนะ ก็อันนี้ก็อย่าลืมไปเล่นทุกวันนะทุกคน ได้เพชรนะ แล้วก็วงล้อ ผมจะหมุนให้มันได้เพชร ครบ7รอบเลยนะ เพราะว่าเราซื้อตัวดำครบแล้วทั้ง2 ID นะทั้งรหัส468 629นะครับ เราจะเอาไปซื้อไอ้รหัส629ผมเนี่ย ซื้อนี้หมดแล้วนะ เหลือรหัสหลัก เหลือรหัส468ต้องซื้อให้หมด เพราะว่าไม่งั้นจะไม่ทัน อุปกรณ์เฉพาะอัศวินจักรกลนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมมา ให้ดูรหัสเซิร์ฟ468นะครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย